ถ้าวันหนึ่งคุณได้เจอใครสักคนแล้วจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขา และจะใช้ชีวิตร่วมกันไปจนตาย คุณก็อย่าได้ปล่อยมือจากเขาเด็ดขาด เพราะเขาจะเป็นคนสำคัญที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุข และก้าวถึงปลายทางชีวิตที่คุณตั้งความหวังไว้ คนบางคนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ และคนบางคนก็สามารถทำลายชีวิตคุณได้ อยู่ที่คุณเองเป็นผู้กำหนด คนที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุข คนนั้นแหละ คือคนที่คุณต้องเลือก แม้จะมีบางวันที่ทำให้คุณดูแย่ๆ มันก็แค่เพียงบางวัน ไม่ใช่ทั้งชีวิตของคุณ อย่าทำลายสิ่งดีๆของทุกๆวัน เพียงแค่วันแย่ๆเพียงวันเดียว คนที่เหมาะสมกับเรามันหายาก ถ้าคุณหาเจอแล้วก็จงรักษาไว้ให้ดี เพราะว่าถ้าคุณพลาดชีวิตทั้งชีวิตมันไม่มีโอกาสเรียกมันกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ เหมือนชีวิตใครบางคนที่มันหมดหวังไปแล้ว เพราะเลือกเส้นทางผิด เพราะชีวิตมันไม่เคยมีอะไรที่แน่นอน บางทีเรากำลังมีความสุขอยู่ดีๆ ความทุกข์ดันเข้ามาแทน ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ อยู่ที่เราเลือก อยู่ที่เราจับหรือปล่อย บางครั้งสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด อย่าตัดสินใครด้วยความคิดเห็นส่วนตัว ทางเดินของชีวิตต้องเดินด้วยความเข้มแข็ง เพราะถ้าคุณอ่อนแอเมื่อไหร่ คุณจะโดนทำร้ายทันที เช่นเดียวกันอย่าจริงจังกับชีวิตให้มากนัก เพราะมันจะเป็นการไปทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว จนกลายเป็นแผลในใจ แม้ว่ามันมันอาจจะไม่ใช่บาดแผลโดยตรง แต่มันก็เป็นเครื่องเตือนความทรงจำทุกครั้งที่มีใครไปสะกิดแผลนั้น จงอย่าไปสร้างบาดแผลไว้ในใจในความทรงจำของใคร สิ่งสำคัญที่ต้องมีถ้าคุณเคยคิดหวังจะได้เป็นคนสำคัญของใครสักคน และได้เข้าไปนั่งในหัวใจของใครคนนั้น คุณต้องมีสองสิ่งในตัวของคุณ ความจริงใจ และก็ความซื่อสัตย์ เพียงแค่คำพูดและการกระทำมันไม่เพียงพอหรอก เพราะถ้าวันใดคุณทำผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำ คนที่เขารักคุณก็อาจจะให้อภัยคุณได้ แต่เขาไม่มีวันเชื่อคุณอย่างสนิทใจได้อีก ถึงแม้คำพูดหรือการกระทำเขาอาจจะลืมมันได้ แต่ความรู้สึกในใจเขาที่คุณทำไว้มันไม่มีวันลืมได้เลย ความจริงใจและก็ความซื่อสัตย์มันหาได้ยาก แต่ถ้าคุณมีอยู่จงรักษาไว้ให้ดี ถ้าคุณอยากจะเป็นคนสำคัญของใครสักคน ขอขอบคุณบทความเพจคนไม่มีสิทธิ์จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ